กราบสวัสดีครับนายช่างเล็กวันนี้เดี๋ยวเรามา DIY อุปกรณ์ช่วยทุ่นแรงงานช่างกันอีกชิ้นครับ ก็จะเป็นด้ามต่อประแจนะครับเอาไว้ขันน็อตแน่นๆเนี่ยช่วยให้เราขันได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ส่วนวิธีในการทำผมก็จะเริ่มจากใช้เหล็กแผ่นขนาด 1 นิ้วนะครับตัดความยาวอยู่ที่ 40 เซนติเมตร1ชิ้นครับ แล้วก็จะใช้เป็นเหล็กแผ่นขนาดเดิมเลยนะครับตัดความยาวอยู่ที่ 1 นิ้วอีก 2 ชิ้นครับ และสุดท้ายนะครับผมก็จะใช้เป็นเหล็กเส้นขนาด 12 มิลลิเมตรครับตัดความยาวอยู่ที่ 1 นิ้วอีก 1 ชิ้นครับ หลังจากที่เราได้ทั้ง 4 ชิ้นนี้มาครบเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะนำทั้ง 4 ชิ้นนี้มาเชื่อมติดเข้าด้วยกันครับ โดยที่ผมก็จะเอาเหล็กแผ่นความยาว 1 นิ้วนะครับมาเชื่อมติดเอาไว้ที่ส่วนปลายของเหล็กแผ่นความยาว 40 เซนติเมตรทั้งสองข้างแบบนี้เลยครับแล้วก็เอาเหล็กเส้นเนี่ยมาเชื่อมติดเอาไว้ตรงกลางแบบนี้อีกทีนึงครับ สำหรับในการเชื่อมเหล็กเส้นกลมนะครับผมก็จะเจาะรูที่เหล็กแผ่นเอาไว้ก่อนครับเพื่อให้เราสามารถทำในขั้นตอนนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ พอเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการเจียเก็บชิ้นงานครับแล้วก็ทำสีอีกนิดหน่อยนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับส่วนในการใช้งานนะครับเราก็สามารถใช้ได้ทั้งในส่วนของประแจปากตายครับหรือถ้าเกิดว่าจะใช้เป็นประแจแหวนนะครับก็กลับด้านมาแบบนี้ครับอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปทดลองใช้งานเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ สุดท้ายนี้นะครับหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ